นี่ไอเราต้องกลับบ้านแล้วนะ เพราะตอนนี้จะสี่โมงแล้ว โอเคนะ จินกลับบ้านดีๆนะ โอเค เฮ้ยกลับบ้านมาก็หกโมงเย็นแล้ว หรือห้าโมงเย็นไหนเปิดโทรศัพท์ดูก่อน อ้าว ตอนนี้ห้าโมงเย็นนี่ เราจำเวลาผิดไปเหรอ อืมวางโทรศัพท์ก่อนเถอะ เอ๊ะ แล้วนั่นกระดาษอะไรน่ะ นี่ลูกรัก แม่ไปต่างจังหวัดเพราะตากับยายป่วย อย่าลืมมารับน้องด้วยนะ แม่ลืมไปรับน้องน่ะ ฮะ เราต้องไปรับน้องในคืนศุกร์สิบสามนี่นะ โอ้ my god ฉันไม่อยากไปเลยอะ จะหกโมงแล้ว อืม แต่น้องก็ยังอยู่ที่ศูนย์รับเลี้ยงเด็กอยู่ เราต้องไปรับน้อง ไปดีกว่า ผ่านไปห้านาที นี่ นี่มะม่วง อะไรหรอลิลลี่ ทำไมพ่อแม่เรายังไม่รับกลับมาเลยอ่ะ จริงด้วยสิ ตอนนี้ก็จะห้าโมงครึ่งแล้ว วันนี้เป็นคืนล้างบาปด้วย ใช่ เรากลัวจังเลยว่าพี่เราจะไม่รับ เราก็กลัวเหมือนกันพ่อเราก็น่าจะไม่รับ มาแล้วลินลี่ ว้าว พี่ฉันมาพอดีเลย พ่อฉันก็มาพอดีเหมือนกัน บายบายนะลินจี้ บายบาย ผ่านไปสิบห้านาที นี่ น้องตอนนี้พี่ขอไปดูเวลาก่อนนะว่านี่กี่โมงแล้ว ห้าโมงสี่สิบห้าแล้ว พี่หนูอยากรู้มากเลย หนูโมโหมาก หนูโมโหตลอดเลยอ่ะ พอมีใครเรียกชื่อหนูผิด หนูไม่ชอบให้ใครเรียกชื่อผิดเลย อ้าว ไม่เป็นไรหรอกน้อง มันก็เป็น มันก็มีแบบนี้บ้างแหละ บางคนก็จำชื่อผิด อ๋อเหรอพี่ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ เดี๋ยวถ้าพี่ทำกับข้าวเสร็จแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วน้องก็ต้องไปอาบน้ำนะ โอเคค่ะพี่ หนูขอไปดู iPad ก่อนนะ ได้เลย อืม วันนี้ก็ไม่มีข้าวให้น้องกินด้วยสิ ยังทำกับข้าวยังไม่เป็นเลยป ห้าแล้วเนี่ย โอ้ ฉันอายคนอื่นจริงๆเลย ให้น้องกินโดนัทไปก่อนแล้วกัน เพิ่งซื้อมาเมื่อเช้า เสร็จแล้ว นี่ลิลลี่มากินข้าวได้แล้ว โอเคค่ะ โอเคค่ะพี่ ว้าว นี่ฝีมือพี่เหรอเนี่ย อร่อยจังเลย อืม เปล่าน่ะ พอดีพี่ไปสั่งมาเมื่อเช้าน่ะ อ๋อ งั้นเหรอ น้ำชาฝีมือแม่นี่ก็ไม่หายไปเลยนี่ อร่อยมากเลย เดี๋ยวพี่ไปล้างจานก่อนนะ โอเคไหมลิลลี่ โอเคค่ะ พี่เดี๋ยวหนูขอไปดู iPad รอนะ ฉันต้องมาล้างจานอีก ไม่อยากล้างเลย ทำไมแม่ต้องไป ไปต่างจังหวัดเวลาตอนนี้ด้วยเนี่ย อ้าว นี่ นี่น้องนี่นา โห ไม่มีใครเลี้ยงเลย นี่ลิลลี่ อะไรเหรอพี่ ดูแลน้องด้วยได้ไหมอ่ะ พอดีพี่จะไปอาบน้ำแล้ว ได้เลยพี่ หนูก็อยากเลี้ยงน้อง ดูแลน้องดีๆด้วยนะ โอเคค่ะพี่ ไปอาบน้ำดีกว่า จะสองทุ่มแล้วรีบอาบน้ำเร็ว ไปอาบน้ำแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้ว ทาครีมก่อน นี่ลิลลี่ไปเปลี่ยนชุดนอนด้วยนะ โอเคค่ะพี่ อืม นี่น้องหยิบเตียงเด็กมาให้ด้วยนะ โอเคค่ะพี่ เราจะใส่ชุดไหนดีนะ เอาชุดนี้แล้วกัน จะใส่สบายๆ เตียงเด็กอยู่นี่นี่เอง ได้มาแล้วจ้ะพี่ โอเคน้อง พอดีห้องพี่กับแม่พี่มันมันของรกไปหมด วางน้องไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค นอนได้แล้วน้อง เดี๋ยวพี่ไปปิดไฟก่อนนะ อืม ไม่ปิดไฟเลย อืม อุ้ยไม่ปิดตู้เสื้อผ้าด้วยเนี่ย โอ้ นอน อุ้ย ลืมปิดโทรศัพท์ นอนแล้ว ขอกฟี่ ขอกฟี่ เวลาก็ผ่านไป ห้านาที ไหนมีเด็กให้ฉันออกไปกินหรือเปล่า ฮะ อยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มี ห้องนี้ก็ไม่มี ไม่มีอะไรไปหมดเลย ไหนลองดูห้องนี้หน่อยสิ เอ๊ะ ห้องนี้ล็อกนี่นา โอ๊ยโมโหจังเลย อดกินเด็กซะแล้ว ไปดีกว่า แต่ปีหน้าฉันก็ยังไม่ลืมเรื่องนี้หรอก ผ่านไปแปดชั่วโมง อืม นี่น้อง น้อง อะไรเหรอพี่ ตอนนั้นน่ะ พี่รู้สึกได้ยินเสียง เหมือนคนแก่เลยอะ หนูก็ได้ยินเหมือนกันน่ะ หนูไม่กล้าออกไปจากห้องนี้แล้ว หนูก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาไปยังไหนพี่ออกไปดูก่อนนะ เอ๊ะ ไปแล้วนี่ โอ้ยพี่หนูกลัว หนู พี่หนูกลัวมากเลยอะ โทรบอกแม่ได้ไหมอะ ได้ได้เดี๋ยวพี่โทรบอกแม่ ฮัลโหลแม่ ได้ยินหนูไหม ได้ยินว่าไงจ๊ะลูก พอดีหนูได้ยินเสียงคนแก่พูดอะแม่ หนูกลัวจังเลย โถลูกไม่ต้องคิดมากไปเองแหละ หรือลูกละเมอ หนูไม่ได้ละเมอจริงๆนะ น้องก็ได้ยินใช่ไหม ลิลลี่ ใช่จ้ะพี่ เนี่ยแม่ได้ยินที่น้องพูดไหม โอ้ยได้ยินแล้ว ทั้งสองคนนี้เพ้อเจ้อมากเลย แม่เชื่อหนูบ้างเถอะ โอ โอเค โอเค เดี๋ยวแม่จะกลับมาให้เร็วนะ ไม่เกินบ่ายสาม กลับมาเร็วๆนะแม่ โอ้ยแม่วางไปแล้ว โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เรามีต่อ อี พี สองด้วยนะ บ๊ายบาย